คุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาว
ติดคอติดคอ
โอ้ยก้างปลาติดคอแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเกือบเกือบ
ข้าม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 กับที่เผาแค่
อืมแม่นคว่ำเจ้าป้าแตนเลย
สัญลักษณ์ให้คนเบาๆถ้าถูกว่าแค่สิว่าว่าน้ำห้อยน้ำ
ตะ ตะกี้เนาะสมัยอันตะตะกี้สมัยพ่อแม่เฮาแขนมันตีหลังให้แน่ว่าสั่นเพิ่นว่า เออ แขนเข้า
พี่ชายต้องบอกแค่มือใส่ให้
อ้าวพ่อแม่สิบอกว่าเท่าเท่าตีหลังให้แน่เพิ่นสิว่านะเออเพิ่นแค้นได้สั่น สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮากินข้าว อันนี้เพิ่นอืมอืมอยู่ว่าซั่น
ลุงพันมากินข้าว
ป้าเก้า
เอาไปนอกมาแม่
เดี๋ยวตาลง
อย่าไปหาเห็ดนะน้ำไฟน้ำพื้นน้ำไฟพื้นนะ
เป่าความเอา
ตาอยู่มามา
บ่แม่นสิเป็นจังซี่เบิดคืนบ่
มามามา
โอ้เราเรียกไฟดับไฟมาแล้ว
บ่ไปบ่ดับไปบ่ดับ แซ่บแล้วแต่มันออก
โต๊ะจริง
เหนียงครับไปครับ
อ้าวหันหลังป้าแตนหันหลัง บอกให้ลุงพลหันหลังดู
ยังมันติดอีก
อืม
ยังมันติดอีก
ลุงถ้าถ้ากระดูกกระดูกปลาติดคอนี้ทำยังไงคะ
ตายโดนค่ะพวกอื่นเขาจนได้โหลดหรอก
กระดูกปลาติดข้อบ่
โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ปัญหา
เสียงมันงัดออก
ได้บอกว่าแปดได้ที่เสือ
เสียมมอนี่ เสียมประจำตัวแล้วงัดออก โอ้ยจะได้ก็ได้มันไหนมันออก
คำถามนี้นะ เอฟ ซี
ฟังมาโหลด เอฟ ซี เอ้ย
คอมเมนต์ด้วยนะ เอฟ ซี ถ้ากระดูกติดคอลุงบอกว่าเอาเสียมงัดคอ
เออ
จ้างข้าวข้อจะไปหาแมวมาขวดหลังมาแต่ เพื่อที่จับแมวได้ผู้ใส่เครื่องลำซ่ามันตาเลือกก่อนพอดี
คอเจ้าหน่อยเจียวกินกล้วย
แมวมาควรหลังกับมาแล้วตายก่อนมาควรหลังกันตอนแข่งเข่าแม่เฮ้ย
แม่นก้างฟ้า
ทำหนักเมื่อลุงพลตอบคำถาม
ทั้งยานเจ็บแมวควรนะนะทั้ง ข้างขา
มามา
คุณลุงชอบทานผักเยอะมากเลย
เอาเลยครับ
เอา
โอ้ยกินกับคุณป้าสองคนจะได้มี
ขอไปกินข้างตาสวนให้บ้างแม่
โอเคนะสำหรับที่นี้ฝากที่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 สกินด้วยนะคะ
อย่าบอกใคร
เอาให้นี่อีกแม่
แอนตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นิกกี้บอกขอแน่ขอแน่
เพื่อน มิกกี้ไม่เห็น
เมื่อกี้เนี่ยเกียร์อะไร
มามามา
ครับครับ
พอยิ้มอิ่มเลยนะมั้ง เหนียวหลาย ฮะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
มิกกี้อ้วนมากเลย
เป็นมัน ไม่มา กินล่ะ ไม่ได้ไปกินไหม ใครว่ามั้ย ก็อย่าเลยอย่าครับเลย กินแล้วก็ไปเป่าแก๊สอีกห้อง
โอ้โห มือใหม่จะเก่าเลย
มือใหม่แล้วมือใหม่แล้ว
หนาวจะลุงเพื่อนลุงเมื่ออยู่หันไปเดินเตะเหล็กเหรอ
บรรยากาศนะคะคุณเอจี นี่ก็ใกล้จะหกโมงแล้วนะคะ
เออธรรมดาละแลกกัน
คือจำหัวว่าถอยเสาไฟฟ้า
เอาไทยบ้านนอกมาแม่ เข้าใจหรอ
เดี๋ยวป้าก็คงจะเตรียมตัวกลับแล้วนะคะทุกคน
อ้าวคนโตเนี่ยกินเขา
พายุก็ยังตกนะคะฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่
ขึ้นขึ้นลูกไปขึ้นไป ไปครับ
ลงมาลงมา
ประมาณนั้นแหละค่ะ
ดูน้ำนะคะ
กินอิ่มมาแล้วก็ใส่หาคำแล้ว
มันจะเกินนะมา
ได้มาจากอะไรเนาะมันจะเกิน
มันจะเกินก็ได้มาจากไหนโพธิ
อ่ะ
อ๋อ
จำมันจะใส่บนนี้
เออ
ไม่ได้เบิ่งวันนั้นยูทูบ มันจะเกินนะนะด็อกเตอร์
เออเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เออ
แปดแสนล้านหกแปดแสนล้าน
เดี๋ยวนี้ภาษานี่เริ่มมาเนาะ เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอีกคนนึงเพื่อนพ่อแบบนี้ล่ะ
เนาะ
อันนี้อันนี้สำเนียงนะสำเนียงไอโยนอากาศ ด็อกเตอร์
ก็อิ่มแล้ว
ข้าวปลาเป็นเพื่อน
ลุงเรียก
แม่
ลุงไทยบ้านนอกนะคะ เข้าไปกินข้าวด้วยนะคะ
ก็ได้สองตัวเลยนะ
โอ้มีแต่แนว
มันไม่ได้ทุ่มดินไหมนะบอก
เนี่ย
เอาแค่ที่เพิ่นสิหันมาหากล่องเพิ่น
หนีมันโน
อืม
มันโอ้ยมันก็เรียนลง
สิหันหลังใส่กล่องบ่ลุง
เซียนกำลังเซียน
เออแบบนั้นล่ะเขียนเอา
เสียนตับเจียได้ระวังโง่ยได้ทางหลังอะนะ
มันแหมีแหเลยเนาะทำตาเหลือกเนี่ย หาคำหรืออิ่มบอกบอก
ว้าวนี่ถึงจะซื้อกันขนาด
เอาลอง
หนึ่งสอง อาม
โอ้หอมขนาดนี้น้องไง
เอาเกลือป่ะ
เออยังหมักไหม
เอาลุงเอาพักให้เพื่อนได้ลุง
นี่ผักในใจเนาะ
ไม่ว่าเว้ย
ให้เบิดถุง
มาอย่าง
ที่จะนำเขียบเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แซ่บ
นั่งสมอบตอบขาจับเจียเนาะเจ้า
ปลาเผา
ลุงไทยบ้านนอกเอ้ยระวังโง่ยหลังเด้อหลังโง่ยเด้อ
อย่าบอกใครพี่น้อง
เรียบเรียบร้อยเลย เอฟ ซี
นี่ท่านเรามากินในปากปลา
มันกินปากปลา นี่เพิ่นมากินตาปลาให้มันมากินปากปลาบ่
ว่าว่ามาอย่างนี้
ละแนวน้ำเดียวคนละข้างดิ
โอ้ย ขอบคุณหลาย
เจียวนะลุงพันธุ์เจียวผมนะแม่ นี่ถุงนะ ห่วย
แสดงว่าเป็นข้าวแลงแล้วนี่เนาะค่ำแล้วเนาะ แม่น้องเนาะ
ห้าโมงแล้วจ้ะห้าหกโมง
สี่หกโมงแล้วนี่เป็นข้าวแลงแล้วนี่ อืม ข้าวแลงบัดนี้คันหิวอีกรอบหน้าก็เป็นข้าวดึกแล้วบัดนี้ โอ้ลมดีๆไหม
โอ้ยอย่าเชื่อเลย
แม่นเจียวน้ำเจียวผมนะในปลาเผานะ
ครับ
จ้ำ
โอ้มีตัวดินมันอะไรอยู่
เอาบ่บ่อยใช่
บรรยากาศพ่อแม่เอ้ย
เป็นยังโลก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณนะ
เขาดึงออกมาที่หรอว่ามีอย่างแน่นะ นี่ใบพักนั่นมันจะมี
เออผักเลือด นั่งเลย
ใครขึ้นเลย
กินก็มันอ่ะ อาเถอะ
ฝนตก ปล่อยๆอยู่นะคะ ทุกคน โอ้ นี่ก็ มืดค่ำแล้ว หกโมงแล้วนะคะเดี๋ยวป้าก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน เรามารอลุ้นนะคะว่าป้าออนนะคะ จะกลับถึงบ้านนะคะ เวลาไหนนะคะทุกคน ออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ โอ้โทเสียงดังพุบๆเลยนะคะ อยู่มุมนี้หมดเลยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ